สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอมีรถ Honda HRV โฉมปัจจุบันนะคะ มือสองมาแนะนำลูกค้านะคะสำหรับลูกค้านะคะใครที่กำลังนะคะ มองหานะคะ หรือหารถมือสองนะคะ รถปีใหม่ๆนะคะ Honda HRV เอแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะเป็นตัวไฮบริดนะคะ หรือ e:HEV นะคะ รุ่นท็อป RS นะคะ เป็นปี 2024 เลยค่ะ ลูกค้ารถปีใหม่มากๆนะคะ แล้วก็เลขไมล์วิ่งไปเพียง 15,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้จะเป็นรถบ้านนะคะ ลูกค้าเทิร์นรถยุโรปนะคะ ลูกค้า ตัวรถนะคะ ประวัติดีการันตีไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้นะคะ มี warranty ศูนย์ต่อเนื่องยังเหลืออยู่นะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆ คันนี้นะคะทางโชว์รูมของเอนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นนะคะ หายจากรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยไปถึง 200,000 กว่าบาทเลยนะคะ ลูกค้าใครที่แบบซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มสำหรับจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ออกรถ0 บาทหรือดาวน์ 0% ได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้รถปีใหม่ๆนะคะ แต่ว่าไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะ หรืออยากใช้เงินดาวน์น้อยเอแนะนำเลยค่ะคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะคะ สภาพเนี่ยเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ รถใหม่มากๆนะคะ ตัวรถสวยทางโชว์รูมเนี่ยมีการนำรถไปเก็บพวกรอยขีดข่วนให้เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ได้รุ่นท็อปสุดนะคะ e:HEV RS ก็จะมีสัญลักษณ์ที่ด้านหน้าติดคำว่า RS นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ออปชั่นครบนะคะ ก็จะมีหลังคาแก้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ภายในเบาะหนังใหม่มากๆ นี่ค่ะ ตัวรถนะคะ ใหม่กิ๊บเลยค่ะ เดี๋ยวบอกเลยค่ะว่าคันนี้นี่คือใกล้เคียงรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ตัวรถหรูรุ่นนี้เนี่ยเข้ามาแค่คันเดียวเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้ ไปเร็วค่ะ ก่อนหน้านี้เรามีเข้ามานะคะ 4-5 คันนะคะ ติดจองเร็วมากๆนะคะ ตอนนี้เรามีแค่คันนี้คันเดียวเลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจรีบทักรีบนัดชมรถได้เลยบอกเลยค่ะว่า รถอยู่ไม่เกิน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แน่นอนไปเร็วนะคะ ฝาท้ายของเขาจะเป็นเปิดปิดไฟฟ้า แล้วก็จะมีระบบแฮนด์ฟรีด้วยให้แฮนด์ฟรีด้วยนะคะ ก็คือสามารถใช้เท้าคลิก ที่ประตูด้านท้ายเนี่ยเขาก็เปิดปิดออโต้ให้เลยนะคะ ภายในสวยใหม่กริบเลยค่ะ ไปบอกเลยค่ะว่า 99% เลยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราเห็นนี่ค่ะรุ่นท็อปสัญลักษณ์ RS e:HEV นะคะ มีลูกค้าเขาน่าจะทำเพิ่มเติมนะคะ Honda ใหม่มากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าคอนโซลกันเดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะคะ นี่แผงประตูด้านข้างรถไม่มีรอยเลยนะคะร่องรอยน้อยมากๆแทบจะหาไม่เจอเลยค่ะ ใครซื้อสดบอกเลยค่ะว่าคุ้มนะคะลูกค้าได้รถปี 2024 นะคะ นี่ค่ะไมล์ 15,000 กิโล 15,918 กิโลนะคะ ตัวรถปีเขายังใหม่อยู่นะคะไมล์แท้แน่นอนค่ะ ออปชั่นครบเลยค่ะ มี wireless charger วางโทรศัพท์ชาร์จแท่นชาร์จโทรศัพท์นะคะ กุญแจมีให้2ดอกอุปกรณ์ต่างๆครบทุกอย่างนะคะลูกค้า ประวัติสามารถตรวจเช็คได้ค่ะ รถเข้าศูนย์นะคะเราเช็คตัวถังได้เลยหรือลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูมเดี๋ยวพาเปิดประวัติให้ดูนะคะ รถปี 2024 นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าใครสนใจรีบทักเอมาได้เลยนะบอกเลยค่ะว่ารถไปเร็วแน่นอนนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะสนใจทักมาได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ